เยี่ยมนี่
เนี่ย
หูอีหลีนะพี่น้องนี่ สวยไหมสวยไหม
จุ๊บเลย
จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บพี่
จุ๊บจุ๊บสิ
จุ๊บแก้ม
อุ๋งอิ๋งสิ
พี่อุ๋งอิ๋งสิ
โอ้ แอว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมินหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คน
ครับ
มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยกับหอยคำผานเป็นจังไดมื้อนี้
ครับ เมื่อนี้สิมาเว้าเรื่องอัศจรรย์อีกแล้วพี่น้อง
แนวใดอีกขนลุกอีกแล้ว
ขนลุก
ขนลุกอีกแล้ว
เรื่องเล่านี่เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ที่ไปที่มามันเป็นจังซี่ ก็คือตอนนั้นบุญที่บ้านพญาคำผาน แล้วน้องอุ๋งอิงเพิ่นสีมาร่วมถ่าย MV ของพี่แมนมณีวัน
ค่ะ
อยู่ที่บ้านเลยบ้านพญาผานไป 2-3 หลังนี่แหละ แล้วปัจจุบันนี้มี หลานชายน้อย พี่น้องตอนนั้นอายุได้แค่6 เดือน
ค่ะ
เด็กน้อย6 เดือนในตอนนั้นพี่น้องว่ากันว่าขับเป็นบ้านห้องว่าบ่ฮู้จักหยังดอก ไม่รู้จักอะไรหรอกบ่ฮู้จักเรื่องเล่าหยังดอกนะจำหยังบ่ได้แต่ว่าด้วยความที่ว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นนี่ เป็น FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิงหรือว่าลุงบุญมานี่ล่ะพ่อใหญ่บุญมาในเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
ได้พา น้องแอลนี่ไปหาพี่อุ๋งอิงเพราะว่าความเชื่อมั่นและก็ศรัทธาว่าพี่อุ๋งอิงไม่ใช่คนธรรมดา ถ้าได้ไปใกล้ไปให้น้องแอลไปใกล้ไปจับมือจังซั่นจังซี่
ก็สิบ่ให้บ่แอวซั่นเถาะ
แมนซึ่งตอนนั้นน้องก็ให้กับแอลดี
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะอ้าวแล้วบัดนี้เป็นจังไดพ่อตั้งแต่ไปหาพี่อุ๋งอิงพี่อุ๋งอิงก็โอ้ยเห็นเด็กน้อยอ่อนซ้อน
อืม อืม
เทิงอุ้มเทิงหอมพี่อุ๋งอิงก็ได้อ้าว
อืม
ก็บ่รู้ว่าจังใดแต่ว่าหลังจากวันนั้นจนว่ามาฮอดมื้อนี้พี่น้องตั้งแต่เดือนกุมภาเนาะที่งานวัดพระธาตุพุทธวงศ์จนว่ามาฮอดเดี๋ยวนี้ล่ะพี่น้อง
อืม อืม อืม
น้องแอลตอนนี้อายุปี1 ขวบเศษๆไปคำผาน
ครับ อืม
แล้วที่นี่ เหลือเสืออยู่พยคำผานสิว่าเหลือเสือกะสิว่าเหลือเสือสิว่าบังเอิญบ่กับบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะแต่ทุกครั้งที่
อืม อืม
ผู้ใดบอกฮอดพี่อุ๋งอิงจังซี่แหม
อืม
คือจังใส่เสือพี่อุ๋งอิงจังซี่มีคือจังพยคำผานใส่จังซี่ใส่พี่อุ๋งอิงเราสิเข้ามาหอมเลยจังซี่แหมพยผาน
อืม อืม แม่น
บ่แม่นเฉพาะพ่อใหญ่คำผานใส่
อืม
ขนาดพ่อใหญ่ของเพิ่นแท้ๆพ่อลุงบุญมาใส่จังซี่เป็นรูปเสื้อพี่อุ๋งอิงจังซี่แหม
อืม ครับ
ก็เขาไปหอมขอให้เป็นพี่อุ๋งอิงว่าซั่นเถาะ
อืม
อ้าวเป็นจังได
เป็นจังไดสิว่าสายนิ่งสายแน่นความผูกพันตั้งแต่ตอนนั้นมาฮอดตอนนี้มันก็แทบสิเป็นไปบ่ได้นะพี่น้องเดี๋ยวสิเอาวิดีโอตอนที่ว่ากันว่าเอ้าน้องแอลตอนที่ใหญ่แล้วตอนนี้ได้ปกติปัจจุบันนี่
ค่ะมื้อเช้านี่ล่ะ
เมื่อเช้านี่
มื้อเช้านี่
ว่าใส่พี่อุ๋งอิงเพราะว่าปกติก็เห็นน้อง สิว่าจังไดล่ะถามกันอยู่ดอกแต่ว่าบ่ได้ถ่ายวิดีโอไว้พอดีเมื่อเช้านี่น้องแอลยางมาเล่นนำก็เลยคือพ่อก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งกันนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นพ่อใหญ่เพิ่นใส่เสื้อพี่อุ๋งอิงซื้อกับฝากพยาผานซื้อนี่ล่ะน้ำน้องอุ๋งอิงนี่เห็นน้องดม ใส่พี่อุ๋งอิงจังซี่แม่น้องก็เข้าไปซี่จังซี่นะก็เลยพอดีเจ้าของใส่เสื้อพี่อุ๋งอิงมากอะลองเบิ่งกันนะใส่น้องแอลกันนะอันใส่พี่อุ๋งอิงหูจักแท้บ่จังซี่แม่น้องก็ย่างมาซี่เลยเดี๋ยวเอาวิดีโอพี่น้องเบิ่งพี่น้อง
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยไหนไหนพี่อุ๋งอิงไหนพี่อุ๋งอิง ไหนพี่อุ๋งอิง ไหน ไหนพี่อุ๋งอิง
ให้ความร่วมมือนะแอล
ไหนพี่
ขนาดเล็กหน่อยกับหูเด้นี่
ไหนพี่อุ๋งอิงอุ้ยอ่ะจุ๊บจุ๊บพี่อุ๋งอิงก่อน
จุ๊บพี่อุ๋งอิงดิจุ๊บพี่อุ๋งอิง
ก่อนเร็ว
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บสิ
จุ๊บพี่อุ๋งอิงก่อน
อยากอายเลยดิจุ๊บป่ะ โอ้แต่ถ้าเด็กหน่อยกับหูจักพี่อุ๋งอิงใส่อ่ะพี่อุ๋งอิงคนไหน
ไหนพี่อุ๋งอิง
คนไหน
จุ๊บเลยพี่คนสวยพี่อุ๋งอิงคนสวย
จุ๊บไหม หูจักจะบอกอย่าได้พี่อุ๋งอิงนะ
จักก็เคยอุ้มกันเนาะพี่อุ๋งอิงเคยอุ้มน้องแอลเนาะ
พี่อุ๋งอิง
นี่พี่น้อง แต่เป็นเด็กหน่อยแดงๆพี่อุ๋งอิงมา
เอาบ้านพยาผาน
มาบ้านพยาผาน มาอุ้มน้องแอลนี่ล่ะแต่เป็นเด็กน้อยเด็กน้อยแล้วกันสีล้อสีล้อสีจำได้หรือจังใดกับโอ้โหแอลแอล แอลพี่อุ๋งอิงชี้สิแอล ไหน ชี้
ชี้ชี้
เดี๋ยวเยี่ยมนี่ เออหูอีหลีนะพี่น้องนี่สวยไหมสวยไหม
จุ๊บเลย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บสิ
พี่อุ๋งอิงสิ
พี่อุ๋งอิงสิ
โอ้โห แอล เออพี่อุ๋งอิงสวย พี่อุ๋งอิงน่ารัก
แต่เด็กหน่อยก็ฮู้จักว่าสิคักบ่คักสิ
ขนาดเด็กน้อยเกิดมาบ้านนี่ก็หูจักบายบายหน่อยแอลบายบายหน่อยลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อีหยังอีกแล้วเนี่ย
อยากได้
อยากได้
เอาให้หอยหน่อย
โอ้ยอยากได้บ่
ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเร็ว
ก่อนไป
บ๊ายบายพูดพี่อุ๋งอิงพูดหนึ่งพี่อุ๋งอิงเห็นป่ะพูดพูดพูดหก พูดพูดพูดพี่อุ๋งอิง
พุ่นพุ่นพี่อุ๋งอิง
เอาจะจำได้ป่าวะ มันก็น่ะอันนี้เอ้ย
ไปดูพี่หญิง
ไปดูพี่อุ๋งอิงสิ
ไหนพี่อุ๋งอิงคนไหนไหนพี่อุ๋งอิงคนไหน
แต่ว่าสองรูปนี่มันบ่คือกันเด้ไหนพี่อุ๋งอิงชี้
ไหน
ไหนพี่อุ๋งอิงชี้ ชี้สิคนไหน
บ่จักบ่จัก
เออ โอ้มันไม่ถึงไม่ถึงอ่ะพี่อุ๋งอิงคนไหนไหนคนไหนสวยคนไหนสวย เฮ้ยชี้ถือกอ่ะอ่ะอ่ะให้ชี้ให้ชี้คนไหนคนไหน
ไหนไหนพี่อุ๋งอิงไหนพี่
ไหนพี่อุ๋งอิงคนไหน คนไหนชี้
พี่อุ๋งอิง
ชี้สิ โอ้ย
นี่นี่
เออหู้จักเสยอ่ะ
คนนี้
ใส่พยาผานคนไหนพยาผานคนไหน
เซฟพยาผานเซฟพยาผาน
ใส่พยาผาน โอ้พี่อุ๋งอิงอย่างเดียว โอ้ยอ่อนซ่อนพี่น้องจักสีดังบ่ดังแต่ถ้าได้น้อยเกิดเมื่อวานนี่ก็หูจักอุ๋งอิง นั่นนั่นนั่น
นั่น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 
โอ้ยว่าเป็นจังไดมาที่นี่หน่อย เออ แล้วถ้าสีเว้าย้อนกลับไปเนาะพี่น้องเนาะจากวันนี้ย้อนถอยไปเมื่อวันที่น้องแอลได้เจอกับพี่อุ๋งอิงแล้วก็มีโอกาสพี่อุ๋งอิงอุ้มน้องแอล อยู่ที่บ้านแม่เพชรที่ใกล้ๆนี่เป็นจังไดเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าสังเกตได้เด้อน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนชอบเด็ก มีจิตใจสิว่าจั่งใดละอ่อนโยนเนาะเด็กน้อยคันพี่อุ๋งอิ๋งอุ้มก็สิบ่ใครไห้ใครแอวแม่นเนาะคันข่อยอุ้มนี่ไห้กากเลยเด้เอ้าพี่น้องไปเบิ่งภาพตอนนั้นแล้วย้อนคิดตามน้องแอลจำได้อีหลีบ่ว่าจังซี่แม่เนาะเอา
นี่ได้รูปน้องแอลเขาไปนำเด้อเอาเลยเด้อน้องแอลเด้อ
จักเดือนละจ้ะ
6 เดือน
7 เดือน
7 6 เดือนกว่า
ไปฉีดวัคซีนมาหมู่บ้านนี่
บ่ได้กินผสมเขียวหวานแต่แล้ว
ตื่น
ยิ้มหวานหน่อย
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานกับพี่คนสวยหน่อยครับ
เอาน้องเนี้ยหยัง
โอเคครับ
เป็นจังไดพี่น้องกะอันนี้กะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้ออาจสิเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ได้บ่หรือว่าพี่น้องคิดจังไดกับวิดีโอนี้แต่ว่าสำหรับผมผมมองว่ามันก็น่าอัศจรรย์อยู่เด้ เออมันน่าอัศจรรย์อยู่ รูปคนอื่นสิว่าสีสันมันสดใสมันแปลก ก็ไม่เกี่ยว เพราะว่ารูปคนอื่นเสื้อคนอื่นสิเป็นเสื้อผู้นั้นเสื้อผู้นี้กะสดใสจังซี่ล่ะ แต่น้องแอลบ่ได้จังซี่กะบ่อันนี้นะบ่ยิ้มบ่แย้มบ่หอม บอกให้หอมบ่หอม แต่ถ้าพี่อุ๋งอิ๋งเจอเสื้อพี่อุ๋งอิ๋งบ่ได้คันบอกเราหอมเราสิย่างไปซี่แล้วก็หอมเลย เออ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวที่แปลกอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
สำหรับผมเองผมก็เห็นดูอยู่แต่ว่าพี่น้องอาจสิบ่เคยพ้อเหตุการณ์จังซี่พี่น้องคิดจังไดขอคนละหนึ่งคอมเมนต์พี่น้องแต่ว่าสำหรับผมผมเชื่อมั่นว่าอุ๋งอิ๋งนี่แหละคือคนที่มีบุญญาบารมีหลาย ข้อยคิดว่าจังซี่เนาะพี่น้องแล้วพี่น้องคิดว่าจังไดเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอามาให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งไปประกอบวิดีโอไปนำเด้อพี่น้องเด้อเอาหัวนัวหัวม่วนซะเนาะ เออเอาน่ารักน่ารักพี่น้องเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ